อัปเดตนิดนึงครับพี่ก้อยขอกระชับกระชับครับผม
โอเคค่ะ อันนี้เป็นการโทรไปสอบถามข้อมูลนะคะ คือเราเตรียมที่จะทำ
ครับ
preview คิว หนึ่ง ละ แต่โดยรวมๆเนี่ยโทนข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยยังยังไม่ครบเต็มไตรมาสหนึ่งนะคะ แต่ว่าพี่เห็นสัญญาณค่อนข้างดีในขาของการเติบโตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส โอ เอง หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลสาม สามโรงพยาบาลหลักเดิมของ CHG เองก็คือ สามเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเขา contribute รายได้อยู่ที่ระดับประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ ในส่วนของตัวผู้ประกันตนที่เห็นตัวเลขล่าสุดถึงกลางเดือนมีนาเนี่ยเขาโตขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ส่วนทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป้าหมายของผู้ประกันตนในมุมของผู้บริหารเนี่ยยังคงมองว่าน่าจะมีทิศทางที่เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่ายังคงเป็นทิศทางการเติบโตที่สอดคล้องกับเป้าหมายของบริษัทแล้วก็ตัวประมาณการของเรานะคะ ส่วนเรื่องของรายได้ค่ารักษาประกันสังคมในส่วน อาร์ ดับเบิลยู มากกว่า สอง นะคะ ซึ่งเคยเป็นประเด็น concern ในก่อนหน้านี้เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยเขาได้รับถึงงวดเดือนตุลานะคะ ก็คือของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยได้มารับ สิบ เดือน ยังคงจ่ายในอัตรา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อ อาร์ ดับเบิลยู นะคะ ก็ยังคงเหลือเดือนพฤศจิกาธันวานะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามต่อ แต่ว่าพี่มองในลักษณะของการช่วยลดความกังวลต่อผลกระทบที่จะเกิดส่วนต่างของเงินที่ได้รับกับที่บันทึกไว้นะคะ แล้วก็ตัวเลขของรายได้ สอง เดือนแรกในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยสำหรับ สามโรงพยาบาลหลักเองเนี่ยยังคงเห็นการเติบโตได้ในอัตราเลขสองหลักนะคะ แล้วก็ส่วนโรงพยาบาลใหม่ที่แม่สอดเนี่ยก็ถือว่ายังคงมีทิศทางการเติบโตของรายได้ที่ดีต่อเนื่องจาก quarter สี่นะคะ โดยมุมมองในภาพรวมจาก ข้อมูลที่เราอัปเดตเนี่ยพี่มองในลักษณะเป็นทางบวกนะคะต่อ การเติบโตของผลการดำเนินงานในช่วง quarter หนึ่งปีนี้นะคะ ให้น้ำหนักว่ากำไรของ quarter หนึ่งปีนี้เนี่ยน่าจะยังคงเป็นทิศทางของการเติบโตได้ สามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แต่ว่า คิว สี่ เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามีรายการ พิเศษที่เกิดขึ้นในขาของตัวรายได้ค่อนข้างเยอะในส่วนของตัวประกันสังคมนะคะ ก็ถ้าเกิดเราเทียบกับ quarter สี่ เองเนี่ยพี่ให้น้ำหนักว่ากำไรอาจจะอ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็ในขาของตัวรายได้เนี่ยยังคงเป็นการเติบโตกลับมาเติบโตได้ year on year เป็นไตรมาสแรกนะคะ หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยเขามีการปรับฐานรายได้จากโควิดค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะเนี่ยก็ยังคงให้น้ำหนักว่าผลการดำเนินงานของจุฬารัตน์เองเนี่ยใน quarter หนึ่งเนี่ยก็น่าจะกลับมาเติบโตได้อยู่ในระดับประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ส่วนเรื่องของตัวประกันสังคมเองเนี่ยในมุมมองพี่อาจจะต้องเป็นประเด็นที่ตามไป แต่ว่าความกังวลที่มีต่อเรื่องของการจ่ายค่ารักษาภาระไอตัว อาร์ ดับเบิลยู มากกว่าสองเนี่ยอันเนี้ยพี่ให้น้ำหนักว่ามันน่าจะลดแรงกดดันลงต่อทั้ง บี ซี เอส แล้วก็ CHG นะคะ โดยรวมก็ยังคงคำแนะนำ buy สำหรับตัว CHG นะคะราคาเป้าหมายคือ สามบาทเจ็ดสิบ ปีนี้จะเป็นปีที่กำไรกลับมาเติบโตได้เป็นปีแรกนะคะแล้วก็ระดับราคาของเขาเนี่ยถือว่ายังคง laggard กว่าละถ้าเทียบกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์หรือว่า บี ซี เอช
ครับอ่าต้องบอกว่าในมุมพื้นฐานเองเนี่ยนะครับ หุ้นเริ่มเห็นสัญญาณของรายได้กลับมาเติบโต หลังพ้น benefit บวกช่วงโควิด ซึ่งปีแล้วเป็นการปรับ base นะนะครับรายได้ หดตัวนะครับทุก quarter เลยนะครับอันนี้เป็น quarter แรกที่จะเริ่มฟื้น แล้วก็กำไรก็จะกลับมาเติบโตเยียนได้บางๆนะครับ มันก็สะท้อนมาที่ตัว chart pattern นะว่าราคาหุ้นเองเนี่ยนะครับ underperform หรือว่าเป็น sideway มาตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวไปคุยกับโค้ชโจดีกว่าเชิญโค้ชโจครับ มุมมองสัญญาณเชิงเทคนิคมอง CHG อย่างไรบ้างนะครับ เพราะตรงนี้เองเนี่ย upside ที่สามบาทเจ็ดสิบก็สูงนะนะครับอ่ะวางกลยุทธ์ยังไงดีครับ
อ่าครับก็จริงๆแล้วต้องบอกว่า CHG เนี่ยยังยัง ไม่มี pattern ที่ชัดๆให้เห็นเพราะว่ายังแกว่งตัวค่อนข้าง sideway ในกรอบอยู่นะมาร่วมๆเดือนแล้วนะครับก็คือสวิงอยู่ระหว่างสองบาท
อืม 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 งั้นจุดเฝ้าระวังคือตรงไหนครับ หลุดตรงไหนต้องระมัดระวังบ้างอ่ะเพราะว่า pattern ยังไม่เด่นชัดมาก
เอ่อหลุดเอ่อถ้าสมมุติว่าเกิดหลุด low ที่ สองจุดแปดสี่ อาจจะต้องระวังนะเพราะว่าเป็นฐานด้านล่างนะในรอบอ่า
ครับ อืม
คือในรอบไตรมาสไตรมาสหนึ่งนี้เลยนะก็คือ
อืม
ไม่ควรหลุดต่ำกว่า
อืม
สองจุดแปดสี่ แล้วนะครับ
โอเคงั้นนักลงทุนโน้ตไว้นะครับ สองจุดแปดสี่ หลุดระวังนะครับระวังหรือว่าหลบออกมาก่อนนะนะครับเราต้องเล่นแบบมีกลยุทธ์ด้วยอ่ะมาดูนะครับถ้าสมมติว่าไม่หลุดล่ะนะครับแล้ว fundamental มันเริ่ม pick up ขึ้นมานะครับมองด้านบนยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วจุดสำคัญที่อาจจะเกิดโมเมนตัมเชิงบวกได้ก็คือการที่เบรก สองจุดเก้าแปด ขึ้นไปนะ
ครับ
นักลงทุนอาจจะเล่นในลักษณะของ following buy following buy ได้นะครับก็คือเล่นเล่นเบรกนั่นนั่นเองนะครับก็จะวางแผนได้ง่ายขึ้นนะกรณีที่เบรกขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีแนวต้านด้านบนแถวๆบริเวณสามบาทสิบสองตรงนั้นเป็นแนวเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันก็จะเป็นแนวต้านที่
อืม ครับ ครับ อืม
จะวัดกันว่าจะผ่านหรือเปล่าเพราะว่า ในรอบที่ผ่านมามันไม่เคยผ่านเลยครับ
อืมครับโอเคครับก็ลุ้นกันที่ สองจุดเก้าแปด ก่อนถ้าผ่าน สองจุดเก้าแปด โมเมนตัมระยะสั้นก็น่าจะดีนะครับเป็นขึ้นระยะสั้นแล้วก็ไปดูแนวต้านที่ สามจุดหนึ่งสอง โอเคครับขอบคุณ